เมื่อวานยังเห็นก็แชร์ ภาพเกศา ผมครูบาดลนะ ทีนี้คงไม่มีปัญหาเพราะว่า พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของ ของ อะไรพระอริยสงฆ์ไทย พระธาตุเป็นคนโพสต์เองเนาะ <coughs> เพราะว่า ไปโกนผม ที่จริงพิพิธภัณฑ์ พระธาตุ เขามาขอหลวงตาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้ว หลวงตาไม่ให้ นะ เอาไป ไปเอา ถือไปให้เต็มให้เต็มตะกร้าเนี่ยนะ ไปนอนเลย <laughs> ยกมือใช้ไฟ <coughs> เอา <coughs> คือหลวงตาไม่ให้ไป ทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาติดต่อทางแม่เป้าให้จัดการ เพื่อจะนำเอาพระธาตุ ที่เส้นผมที่แปรสภาพหรืออะไรก็ตาม เอาเขาไปเก็บไว้เป็นสมบัติเพื่อให้ คนได้เรียนรู้ นะ ที่เบียร์ช้างไทยเบฟเป็นคน จัดทำพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้น ชื่อว่า เดี๋ยวต้องดูก่อนดูโพยก่อน อาจจะอ่านผิด พิพิธภัณฑ์พระธาตุ พระอริสงฆ์ไทยเนาะเออที่ตั้งอยู่อุดรธานีเนาะ เออได้เก็บรวบรวม อ่า อ่าพระธาตุ เอ่อที่ของครูบาอาจารย์ทั่วประเทศไปรวมไว้ที่นั่นเพื่อคนได้ไปกราบไหว้สักการะบูชา พอดีสองธันวา สองพันร้อยหกสิบเจ็ดเขาได้โพสต์ เกศาธาตุของครูบาดล ครูบาดล มา เกศาธาตุ ซึ่งบังเอิญบังเอิญหลวงตาให้มาให้มาเอาผมที่มาโกนเอาเลย วันโกนให้มารับเอาเลย ให้เอาไปหมดเนาะของของของคนอย่างครูบาชายครูบาดล อ่าไม่ใช่เจิ้นอย่างเงี้ยเอาไปไม่ต้องเอาพระธาตุไปเอาเส้นผมที่ยังไม่แปรสภาพเอาไปเองเนาะ อ่า อืม นี่ก็เป็นของหลวงตา เขาก็เอาไปโพสต์ นะ เขาโพสต์ยี่สิบ ยี่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ อันเนี้ย เป็น ของหลวงตาเอง ซึ่งเขาเป็นคนโพสต์เอง อ่า ซึ่งตัวหลวงตาไม่รู้หรอกเพราะว่าหลวงตาไปโกนที่สวนมะม่วง อุดรธานีเนาะ ให้ไปโกนเอา โกนแล้วก็เก็บไปพิพิธภัณฑ์เลยพิพิธพิพิพิธภัณฑ์อ่า อ่าพระธาตุอ่า อ่าของพระอริยสงฆ์ไทยเนาะ ซึ่งตอนนั้นเก็บไป ของอาจารย์ตะวันครูบาชัยครูบาดลและก็หลวงตาและแม่ชีเจิ้น หรือใครอีก หลายๆคนที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เอ่อ มาซึ่งเรื่องนี้ อ่า อ่ามันจะแปลกที่ว่าเราไม่ได้เอาที่มันแปลสภาพแล้วไป คือโกนเสร็จเดี๋ยวนั้นแล้วก็เอาไป ให้มอบให้เลยให้ให้เอาเส้นผมให้ไป มา ทำไมหลวงตาถึงไม่เอาพวกที่มันแปลสภาพแล้วให้ไปเพราะมันจะมีการกังขา ให้เขาไปแปลสภาพเองดีกว่า ให้มันไปเป็นอยู่ที่เขาเป็นไม่เป็นก็ช่างมันอย่างเงี้ย อ่า อ่า บังเอิญ ทางทางพิพิธภัณฑ์เขาโพสต์ไปหลวงตาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอกเนาะเออ คือมันมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อก่อน อ่า เรื่องพระธาตุปลอมเรื่องอะไรว่าหลวงตาปลอมพระธาตุอะไรประมาณนี้ เขาพยายามโยงมาหาหลวงตาสมัยนั้นเนาะ เมื่อเมื่อปีก่อนหรือสองปีก่อนนี่แหละเนาะ เออ หลวงตาก็เลยบอกไม่ต้องไม่ต้องเอาพวกนี้ไปเอาเส้นผมไปเองเลยทางพิพิธภัณฑ์เก็บไว้เลยเป็นไม่เป็นไม่รู้นะ อย่างเงี้ยเนาะ เออ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ เนาะ มา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นมา แต่อันนี้เป็นทางพิพิธภัณฑ์เขา เก็บไว้และเขาก็เอาเอาไปโพสต์ใน ในเพจของเขาเองที่เขาไปนั่นดู เนาะ เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติเนี่ยหลวงตาเคย เคยได้เมื่อก่อนบวชใหม่ๆเคยได้ของหลวงปู่ล่าเข็มปโต นะ แต่ไม่รู้ว่าแต่เป็นได้มาแค่เม็ดเม็ดเดียว ครูบาอาจารย์แบ่งให้เม็ดหนึ่งนะ เม็ดเล็กๆนะเออ เออ อ่า ได้มาทำยังไงคือมันเป็นความเป็นกำลังใจ เออเป็นกำลังใจคือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ นะ อ่า แต่หลวงตาไม่คิดว่า ไม่เคย คิดไปไกลถึงขนาดนั้นหรอกสมัยนั้นเห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจเคารพครูบาอาจารย์มีกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติ โอ้เนาะอย่างเงี้ย เนาะ ซึ่งมันเป็นความมันเป็นกำลังใจที่เราศรัทธาครูบาอาจารย์เพิ่มพูนขึ้น นะอ่า วัดภูเจ้าก้อรู้จักหลวงหลวงปู่ล่าไหมอ่านะ หลวงปู่ล่าเข็มปโตวัดภูเจ้าก้อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนเกือบสามสิบปีแล้วล่ะ ที่หลวงตาได้มา แต่หลวงตาก็พอรู้แล้วก็เอาถวายองค์อื่นต่อไป อ่า เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งพวกนี้ นะ สิ่งพวกนี้แม้แต่องค์หลวงตาบรรดาเองครูบาอาจารย์หลายๆองค์เองแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่าไปยืนยันอะไรเลย แต่มันเป็นเรื่องที่ แปลกสำหรับนักปฏิบัติ นะ หลวงตาเชื่อว่าแม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่มีหลายคน มีหลายคนที่ที่เป็นอย่างเงี้ยเนาะ มีหลายคนพระก็มีหลายคน มีหลายรูปเนาะ แต่หลวงตาก็พูดให้กำลังใจได้ไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้หรอกพูดให้กำลังใจ มันมีจริงๆอย่างเงี้ยนะ อ่า <coughs> กำลังใจ กำลังจิต รู้จักกำลังจิตกำลังใจไหม เมื่อจิตใจมีกำลัง นะ ความห้าวหาญ ความความอาถรรพ์ ก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นด้วยความ มุ่งมั่น หลวงตาเชื่อว่า ลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าพระวชีก็ตามเนาะ จะไปถึงที่สุดได้ นะจะไปถึงที่สุดได้ นะ ถ้าความเพียร ให้ถึงที่สุดของอานาปานสติถ้าทำอานาปานสติให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะ เห็นไหมสติสัมโพชฌงค์ที่เป็น องคุณของการตรัสรู้สติสัมโพชฌงค์เนาะ อ่าโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเป็นองคุณของการตรัสรู้ที่พระพุทธเจ้าพูดเนาะเรียงตัวหลวงตาเลยรวมว่าเป็นสติสัมโพชฌงค์หรือเป็นมหาสตินั่นแหละ <laughs> พูดง่ายๆฟังง่ายๆเนาะ อ่าหวังว่าเราจะหล่อเลี้ยงสติอยู่ในลมอยู่ในกายนะ ให้ให้สติมีกำลังเป็นสติสัมโพชฌงค์หรือมหาสตินั่นแหละ นะ เออนะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่ามัน เราต้องอ่ามุ่งมั่น ทำความเพียรตัวนี้เนาะเออเนาะ อ่า ซึ่งอยู่อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เขามีหลายรูปพูดอย่างนี้เขาก็โอ้อย่างนั้นอย่างเงี้ยพระเพิ่งบวชมันไม่ได้เลือกหรอกไม่เลือกพรรษาหรอกเนาะ อ่าเป็นโยมก็มันรู้ได้ นะมันรู้ได้เหมือนกันเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นขอให้มีความตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจนำเอาพระธรรมคำสอนไปลงมือปฏิบัติเนาะ อ่า หลวงตาพูดตลอดว่าพระชีเนี่ยอานิสงส์โยมอานิสงส์เท่ากันอยู่ที่ความเพียรอยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่อินทรีย์อ่าอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคน นะ อ่า มันได้ขึ้นอยู่ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีบัวเนี่ยล้วนเกิดจากตม ใช่ไหม อ่าความรู้ก็เกิดจากความหลงนี่แหละ นะ อ่าออกจากความหลงมันก็รู้แค่นั้นแหละเนาะ เพราะฉะนั้น จะอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนมันก็ขึ้นอยู่กับความเพียรอยู่ที่พวกเราจะหมั่นทำความเพียรฝึกสติเจริญสติเนาะ อ่า ขอให้พวกเรา มั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์ในจิตใจนี้ เต็มไปด้วย ล้นเหลือออกมาจากพระธรรมคำสอนนี้ ถ้าที่เราได้พิสูจน์ได้ลงมือทำ เนาะ อ่า <coughs> หลวงตาเล่าเรื่องตอนปฏิบัติใหม่ๆให้ฟัง ทุกวันเต็มไปด้วยน้ำตานองหน้า ทุกข์ระทมต่อสู้ ไม่ได้สู้กับอะไรนะสู้กับใจตัวเราสู้กับกิเลสตัวเรา ฮะ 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 มุ่งมั่น หลวงตาเนี่ยนั่งจนเป็นอัมพาตนะ พอได้ยินครูบาอาจารย์บอกนั่งไม่ท่าเดียวเนี่ยนั่ง หลวงตาชอบนั่งอย่างเงี้ยนะ มา ซัดจน ต้องไปส่งโรงพยาบาล เพราะฉะนั้น มา ความตั้งใจ ของที่พวกเรา รับรองไม่เป็นหมัน นะ เพราะว่าเราจะเป็นคนรับประกันรับรองธรรมะที่เราลงมือทำและก็เอาผลที่เราได้รับมาพูดให้ฟัง มารับรองให้ฟัง
ในช่วง เมื่อสักครู่นี้หลวงตาก็กล่าวถึง ถ้าใครใครเข้ามาไม่ทันเนาะ หลวงตาก็ได้กล่าวถึง เกศาธาตุนะครับครูบาดลที่ พิพิธภัณฑ์ พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทย นะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็มาขอเกศานะครับครูบาอาจารย์ไปก็คือ ครูบาดลครูบาชาย แม่ชีเจิ้นอะไรเงี้ยที่ขอไปไปเก็บไว้นะครับแล้วก็มีการ เผยแพร่นะครับทางเพจนะครับ ก็ลองเข้าไปชมดูนะครับใน ในเพจนะครับก็คือเพจ พระธาตุนะฮะพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทย นะของจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ลองเข้าไป หรือใครจากจะไปดูของจริงนะครับก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลาย หลายคนหลายท่านเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ เป็น บูรพาจารย์นะฮะเป็น ครูบาอาจารย์ที่ ประพฤติปฏิบัตินะครับใน ครรลองนะครับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ประพฤติปฏิบัติ ในศีลในธรรมนะครับเป็นแบบอย่างให้กับ ชนรุ่นหลังนะครับได้ปฏิบัติตามแล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่า หลักฐานประจักษ์หลักฐานนะครับที่ท่านได้ปฏิบัติมาเนี่ยไม่สูญเปล่านะครับ เป็นพยานให้กับพระพุทธเจ้านะครับซึ่ง การปฏิบัตินี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ ธาตุเนี่ย มันก็เป็นของโลกนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดู นะ มีทั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ยัง ทรงธาตุขันธ์อยู่นะครับมีทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ละสังขารไปแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์ พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยก็ เข้าไปดูได้นะครับที่จังหวัดอุดรธานี สามารถ search Google แล้วก็เข้าไป เยี่ยมชมได้นะครับ กำลังดูเลยค่ะ ทั้งของหลวงตาด้วย สาธุ สาธุนะครับ แต่เมื่อก่อนก็มี อ่า เรื่องของ เขาเรียกว่าข้อพิพาท มีเรื่องของข่าวนะครับที่ อ่า ก็ตอบโต้กันเนาะ ในส่วนของ อ่า เมื่อจำไม่ได้น่าจะสองปีเนาะ ประมาณสองปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการถกเถียงกันเรื่องของพระธาตุนะ แล้วก็มีการพิสูจน์อะไรกันเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่มีข้อสรุปนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ ไม่มีข้อสรุป เพราะว่า อ่า เรียกว่าไม่มีการยอมรับข้อมูลของซึ่งกันและกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่าทางหนึ่งก็เอาไปพิสูจน์เนาะ คือไม่ได้พิสูจน์ร่วมกันว่าง่ายๆนะครับ แต่ถ้าพิสูจน์ร่วมกันก็คงจะมีข้อสรุป แต่นี่ก็คือพิสูจน์ของใครของมันเนาะ ไม่ ไม่มีการมาพิสูจน์ร่วมกันนะครับ ก็มีทาง ทางวัดเราก็มีการพิสูจน์นะในทั้งใน ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่นำไปพิสูจน์คืออะไร แต่เขาพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยเป็น เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นของธรรมชาติ เป็น natural นะครับ ไม่ ไม่ใช่สิ่งสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นเม็ด คล้ายๆแก้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้โฆษณา ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล่าให้ฟังนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ เพราะว่า อ่า เราสามารถตัดสินได้เองเนาะ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราจะเชื่อเนี่ย เรา เราสามารถคิดวิเคราะห์นะครับ ได้เองทั้งหมดเลย ตอนนี้หลวงตามาแล้วนะครับ หลวงตากำลังจะขึ้นบนอาสน์สงฆ์เดี๋ยวเราจะได้ฟังสนทนาธรรมกันต่อ อย่า อย่าลืมนะครับ กดแชร์ ส่งต่อบรรยากาศ ส่งต่อธรรมะดีๆนะครับ ให้กับญาติธรรมท่านอื่นๆที่จะเข้ามานะครับ รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทานเนาะ
โอนแสนห้าพันหนึ่งนะให้ไปสองแสนเป็นดอกเบี้ยไม่แอว
บ่รู้แหละบ่รู้จำบ่ได้ เพราะว่าสองปีมั้ง
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่แปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ตอนนี้วัดเรากำลังก่อสร้างทำกุฏิ นะ อ่า เพิ่มอีกแปดสิบหลังเนาะ เออ แล้วก็ กำลังปลูกไผ่ ปลูกต้นไม้ เนาะ เพื่อจะ คืนผืนป่าให้แผ่นดินเนาะ มีต้นไม้ก็จะมีน้ำ มีความร่มเย็นเนาะ คืนต้นไม้สู่ธรรมชาติเนาะ เพราะก่อนเข้าหน้าฝนทุกปีเราก็จะปลูกเนาะ ปลูกทุกๆทุกปีแหละเนาะปลูกอยู่ตลอด อ่า เราจะได้เห็นชื่นชมธรรมชาติเห็นต้นไม้เขียวขจีเนาะบนภูเขา แห่งนี้ เนาะ จากความแห้งแล้ง กลายเป็นคนเขียวขจี เต็มภูเขาลูกนี้เมื่อก่อน เป็นเขาที่โดนไฟป่าโดนชาวบ้านโดน มนุษย์ ทำลาย ตอนนี้ก็กลับมาเขียวขจีด้วยน้ำมือมนุษย์เหมือนกัน นะแต่มนุษย์ทำลายมนุษย์ก็ทำขึ้นมาได้เนาะ เพราะฉะนั้น ขออนุโมทนากับทุกๆคนที่ร่วมกันใส่ใจโดยธรรมชาติใส่ใจในป่าไม้เนาะ ซึ่งตัวหลวงตาเองชอบมากมีความพอใจมีความเป็นอยู่ที่ชอบภูเขาชอบป่าไม้ชอบต้นไม้ เนาะ ก็มีจิตใจที่อยากทำตรงนี้ขึ้นมา ให้มีความร่มรื่นเขียวขจีเนาะตอนนี้นำดินเข้ามา ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ เนาะ ครูบาทุยก็สนับสนุนเรื่องปุ๋ยคอกฟางเนาะก็ขออนุโมทนาด้วยเนาะ เออ แล้วก็ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกๆคนเนาะ อ่านี่คือเป็นการทำความดีเพื่อแผ่นดินทำคุณประโยชน์ให้แก่ ธรรมชาติให้แผ่นดินบ้านเกิด อ ของพวกเราเนาะ เราจะอาศัยแผ่นดินผืนนี้ ภูเขาลูกนี้เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมเนาะ อ่า อ่าเพราะว่าพวกเราต้องดูแลรักษาเนาะ ธรรมชาติตัวนี้ ให้งอกงามงอกเงยนะ <coughs> หลวงตาเองเนาะตอนขึ้นมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยโอ้ยเนาะ ทั้งไฟป่า อ่า ทั้งร้อนทั้งแห้งแล้งเนาะ เออเต็มไปด้วยหินเป็นภูเขาหินนะ ตอนนี้ สี่ห้าปีหกปีนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงก็รู้สึกอ่า <coughs> พอใจเนาะพอใจมากๆในสิ่งที่อ่าอ่ามีป่าไม้เกิดขึ้นเนาะมีอะไรจะถามไหมน็อต
ครับคำถามจากไลฟ์สดครับจากคุณวชิรวิทย์ทองนาคครับ หลวงตาใช้ลมแบบไหนจะดับ ราคะตัวที่พอเห็นผู้หญิงแล้วอยากมีอะไรกับเขาทุกทีทั้งที่ไม่รู้จักครับรบกวนด้วยครับ
อ๋อใช้ลมปกตินี่แหละแต่ว่าอาศัยสติที่แนบอยู่กับลมไม่ห่างจากลมเนาะ จนมันตัดกระแส ตัวนี้ได้เนาะ เออ หลวงตานี่หนักกว่าแกเยอะ เรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็อาศัยสติที่แนบอยู่กับลมลมทุกชนิดนี่แหละขอให้เป็นอานาปานสติเธอจะพ้นออกจากตัวนี้ได้แน่นอนเลยเนาะ ขอให้มีความเชื่อมั่น นะในมรรคในผลตัวนี้ในธรรมะของพระพุทธเจ้าเนาะมันจะดับไม่ว่าแต่กิเลสราคะตัณหาอะไรให้สูญสิ้นไปได้ขอสาธุการไว้ทำเนาะ
ถามจากคุณนายมงครับ กราบนมัสการหลวงตาครับขอความเมตตาหลวงตาอบรมเรื่องความตนีและศรัทธาหัวเต่าด้วยครับ
ศรัทธาหัวเต่าหมายถึงศรัทธานุ่น เนาะ อ่าศรัทธานุ่น เนาะ คำว่าศรัทธาหัวนุ่นเนี่ย คือลมพัดไปที่ไหนก็ปลิวไป อะปลิวไปตามคำล่ำลือตามนั่นไป เนาะเออเรียกว่าใจเบาใจเบา อ่าเพราะศรัทธาหัวเต่าเนี่ยรูปโพโพเห็นไหม รูปรูปโพโพ ฮะคือไม่มีความแน่นอนไม่มีความตั้งมั่น เนาะ เออ เอาอารมณ์เอาความตัวเองเป็นหลักโดยไม่เอาศีลธรรมเป็นหลัก เนาะ เออ พอใจก็ไม่เอาแล้ว อ่ะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นความตั้งมั่นไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีก็เรียกว่าความเด็ดเดี่ยวไม่มีเรียกว่าศรัทธาหัวเต่าเนาะ
อ๋อหลวงตาคำถามครับจากคุณไมตรี ขอถามหลวงตาเคยมีลูกเมียไหมครับ
ฮะ
ขอถามหลวงตาเคยมีลูกเมียไหมครับ
เอ่อ หลวงตาก็ไม่ใช่ปืนเปล่านะก็มีลูกกระสุนเหมือนกันเนาะเออมีลูกเหมือนกัน เนาะ เออ เคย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 มีเคยมีเคยมีเพศสัมพันธ์เนาะพูดอย่างนี้ เออเออหลวงตาเคยมีเพศสัมพันธ์เนาะ เออเคยมีเคยมี มันน่าจะถามว่าหลวงตาเสียความบริสุทธิ์ตอนไหนมากกว่า เคยมีเคยมีเนาะ มา โอเคเอางั้นก็รับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวารณาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ